วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมศึกชิงแชมป์มวยไทยหญิงนานาชาติ ในรุ่น 130 ปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดง เอนซ่าวันล็อกอายุ 29 ปีจากประเทศฝรั่งเศส กับคู่ชกของเขาวันนี้ฝ่ายน้ำเงินก็คือเนจินซานินฟาอายุ 21 ปีจากประเทศอิหร่าน ตอนนี้เป็นรายการชิงแชมป์ตำแหน่งที่ว่างลงนะครับ เนื่องจากเจ้าของแชมป์ก็น้ำหนัก ไม่ได้นะครับ แชมป์เลยหลุดไปตำแหน่งก็ว่างนะครับ เป็นการชิงกันระหว่างฝรั่งเศสกับอิหร่านนะครับ เอนซ่าวันล็อกนะครับ ก็มาชกในรายการนี้บ่อยเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ครั้งหลังสุดนี้ก็ไปแพ้ ขวัญใจนะครับ โดนศอกนะครับ ไปรักษาจมูกกันหลายเดือนนะครับ ค่อยกลับมาก็มาชิงแชมป์ในตำแหน่งที่ว่าง ตรงนี้เลยนะครับ ไว้ละมวยเสร็จแล้วนะครับเอนซ่าวันหลอกฝ่ายแดงกับ เนจินซาฟานินนะครับ ก็มาฟังกติกาจากกรรมการนะครับมวยคนนี้ เป็นการชิงแชมป์ตำแหน่งที่ว่างนะครับ มาดูยกที่หนึ่งกันเลย เอนซ่าเตะไปแล้วทักทายไปก่อนแล้ว เนจินนี่ตัวเล็กกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียเปรียบมาก เอนซ่าก็ถีบมาโอ้เนจินหมัดหนึ่งสองเป็นหมดหมัดใช้หมัดได้ดีนะครับเนจินเนี่ยเนจินหนึ่งสองมาเอนซ่าก็เดินเข้าไปโอ้แทงเขาเข้าไปเวียงมา เอนซ่าเจาะยางไป ยับไปเตะไป เนจินหมัดเข้ามาหนึ่งสองมาหมัดเข้าลำตัว เนจินมันฝ่ายขยับเข้ามานั้นเอนซ่าแทงเข้าไป เนจินก็แทงขึ้นเหมือนกันโอ้ ยังผัดกันแทงกันนะครับกรรมการก็แยกมาชิดนานไป ถ้าชิดนานไปก็ไม่ได้เข่าเลยนะกรรมการก็แยกเอามัดทุกสองมาเอนซ่า เนจินยังไม่กลัวนะครับยังขยับเข้าไปอยู่ ชกกันในกติกา5ยกนะครับชกยกละ3 นาที เอนซ่าขยับเข้าไป โอ้วันล็อกเตมา เอนซ่าวันล็อกนะครับ เตะไปครั้งเอนซ่าหมัดฮุบวืดไปนะครับเนจินมันสองเข้าตัวมันสองเข้าหน้าโอ้เอนซ่าฟันศอกมา เนจินก็หมัดฮุบออกไปเหมือนกันนะมันฮุบมา แทงมากันนะครับ เอนซ่าก็วนออกไปนะครับเนจินก็ค่อยขยับเข้าไปทีละทิศ ดูเหมือนจะหาวิธีเข้าไปยิงหมัดอยู่นะครับก็จะโดนเอนซ่าถีบไว้อยู่ เตะไปเอนซ่าเนจินก็เตะอีกครั้งนึงเนจินก็พยายามจะใช้หมัดทุบเข้าไปอยู่นะครับ จากอิหร่านนะครับ หาจังเตะมา ก็กระแทกหมัดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเอนซ่า กับ มันกับเนจิน หมัดหนึ่งสองเข้ามาแต่โดนถักฐานนะครับเอาหมดยกที่หนึ่งไปนะครับหมดยกที่หนึ่ง ก็ว่ากันต่อในยกที่สองเลยนะครับ ยกสอง คู่นี้ชิงแชมป์จะสมศักดิ์ศรีแชมป์ไหมหมัดหนึ่งสองมาเลยเนจินช่วงนี้เริ่มใช้หมัดได้แล้วครับ เริ่มมา โอ้หมัดหนึ่งสองเข้าหน้าหมัดหนึ่งสองเข้าหน้ารัวเลยนะครับ โอ้วัน เอนซ่าก็หาวิธีป้องกันหมัดเลยนะครับ ก่อนเขาได้แทง ฟันศอกไว้แทงโอ้ เนจินก็เข่าได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่เอนซ่าเข่าได้อย่างเดียวโอ้ วงในก็ยังสู้ได้อยู่นะครับเนจิน เดินเข้าไปใหม่ เตะมาเอนซ่า เตะอีกครั้งหนึ่งเตะอีกครั้งหนึ่ง แต่เนจินยังขยับเข้ามายังไม่กลัวนะครับเนจิน เอนซ่าก็เตะไปโดนหมัดสวนมาเลย เนจินเดินเข้าไปใหม่เอนซ่าก็วนออกซ้ายออกขวาไป เนจินพยายามหาวิธีเข้ายิงหมัดนะครับ โดนเตะมายับมา ยับมาได้มาเนจินหมัดทุบเข้าไปเนจินเข้าไปกระแทกหมัดยับเข้าลำตัวเอนซ่าก็เตะมานะครับโอ้หมัดหนึ่งสองเข้าไปหนึ่งสองเข้าไป เนจินได้รัวหมัดนะครับเอาหนึ่งสองเข้าหน้าเลยแทงเขาแทงเขา หมุนลงมานะครับโอ้แทงเขาเข้าเต็มๆเลยเนจินน้ำฟันศอกอีกครั้งหนึ่งแทงเขาอีกครั้งหนึ่ง โอ้วงในวงนอกยังเป็นของเนจินเลยตอนนี้โอ้หมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าหน้าแทงเขา แทงเขาโอ้แทงยัดเข้าไปสองครั้งเลย เอนซ่าก็พยายามโต้คืนอยู่นะครับกรรมการแยกมา โอ้โดนหมัดชุดนี้เริ่มมีอาการหน่อยนะครับเอนซ่า เนจินเดินเข้ามาใหม่ เริ่มเห็นจุดแล้วนะครับ หาวิธีเข้าไปยิงหมัดได้นะครับเนจิน เอนซ่าก็เตรียมสวนอยู่นะครับเตะมา เอนซ่าเตะไปมันก็โดนหมัดยับสวนมาเหมือนกันเนจินหมัดเข้าลำตัวอีกครั้งนึงหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าลำตัวโอ้รัวไปเลยครับเราได้ออกหมัดรัวเป็นชุดเลยนะครับหมดยกที่สองนะครับหมดยกที่สอง ดูนะครับ เตะไป เจาะยางไป เนจินก็หมัดทุบเข้าหน้าเลยนะครับ แล้วก็มายังใช้หมัดได้ดีนะหมัดเข้าหน้าเข้าลำตัวเข้าหน้า มาเป็นชุดเลย ก็มาว่าต่อกันในยกที่สามได้นะครับ เอนซ่าก็ ปักหลักสู้อยู่นะครับ เอนซ่าเจาะยางไป เตะไปอีกครั้งหนึ่งเนจินก็หมัดหนึ่งสองมาเอนซ่าเตะไป เนจินบุกเข้ามานำหนึ่งสองเข้าหน้า หนึ่งสองเข้าลำตัว เอนซ่าก็เตะมา ยับมา เนจินหมัดยับเข้าหน้าไป เอนซ่าเตะมา เอนซ่าเตะมาอีกครั้งเตะมาอีกครั้งเนจินหมัดฮุบไป โอ้ตอนนี้ ของแผลของเอนซ่าก็ดีขึ้นมานะครับ แตกนะครับแตกที่คิ้วขวานะของ เอนซ่า ที่มามันจะเข้าไปเนจินเอนซ่าเตะมามาทุบไป ยังเดินเข้าไปอยู่นะครับเจาะยางมาเหมือนกันเอนซ่าทีมา เนจินค่อยๆขยับเข้าไปนะครับเนซ่าก็เตะ สกัดถีบไว้นะครับหมัดกระแทกเข้าหน้ากันเอนซ่าเตะไปเนจินหมัดฮุกเข้ามา เข้าหน้าเข้าลำตัวเข้าหน้าเข้าลำตัวรัวเลยโอ้ นางบอกว่าเข้ามาเลยงั้น เนจินเดินเข้าไปใหม่เอนซ่าก็ยับมายังเดินเข้ามาอยู่นะครับเตะมาเอนซ่า เนจินมาเข้าลำตัว มาเข้าลำตัวก็มีอาการอยู่นะครับเอนซ่า เนจินก็กระแทกหมัดเข้ามา เอนซ่าฮุบไป ยับไป เนจินก็ยับเข้ามาเหมือนกันนะครับเอนซ่าเตะมา เตะมามาถึงสองลำตัวเลยเนจินหมัดเข้าไป จะเน้นที่ลำตัวนะเอาหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งเนจิน หมัดกระแทกเข้าไป เนจินเป็นฝ่ายลุกนั้นเอนซ่าเตะมา เตะมาอีกครั้งหนึ่งเนจินหมัดหนึ่งสองเข้ามาเลย เนจินหมัดหนึ่งสองเข้าลำตัว เอนซ่าเตะไปเนจินหนึ่งสองด้วยหนึ่งสองเข้าหน้าโอ้ ไล่เป็นชุดๆเลยนะครับ เนจินหมัดหนึ่งสองเข้าไป กระแทกหมัดเข้าไป หมดยกที่สามนะครับหมดยกที่สาม ก็ มาดูต่อกันในยกที่สี่กันเลยนะครับ ยกที่สี่ มาดูความสด กับความเก๋านะวันนี้เอาหมุนหนึ่งสองไปหนึ่งสองวันนี้ เนจินมาหนึ่งสองเลยรัวเลยนะครับตอนนี้มาหนึ่งสองข้างหน้าเข้าลำตัวเลย เอนซ่าก็เตะมาเตะสกัดไว้อยู่เหมือนกันนะครับ เนจินลุยหมัดเลยตอนนี้เอนซ่าเตะมาเนจินหมัดสองเข้าไป แทงเอาไปแทงแทงโอ้ต่างคนต่างแทงอยู่นะครับ ตัวเล็กกว่ายังแทงเขาได้ดีอยู่เนจิน เอนซ่าเตะไปยับไปเตะไปเนจินหมัดสองมาหนึ่งสองมาอ๋อ แทงเขาเนจินแทงเขา แทงแล้วดันไว้อ๋อไม่มีอะไรกรรมการแยกมา แยกมาว่ากันกลางเวที เอนซ่าเตะไป ยับมาเนจินหมัดสองเข้าไปเอนซ่าเตะมาเอนซ่าใช้ลูกเตะกับลูกถีบไว้นะครับโอ้แทงเขาดักเข้ามาเตะเนจินหนึ่งสองเข้าไป ล็อกคอไว้ แทง ต่างคนต่างแทงอยู่ แทงยัดเข้าไป แทงอีกครั้งหนึ่ง เนจินแทงเขาเข้ามากรรมการแยกมานะครับแทงเขาไม่ชัดเจนดียังมาว่ากลางเวที เอนซ่าเตะไปเอนซ่าเตะทั้งได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มาทุบมาหนึ่งสองมา เตะมาเนจินมาเข้าลำตัว เอนซ่ายับไปเนจินก็ยับมาเอนซ่าเตะไป แทงเขาไป มาหนึ่งสองข้างหน้าเนจินก็มาหนึ่งสองมา กอดคอไว้ เอนซ่าแทงเขาเนจินก็แทงโอ้ต่างคนต่างแทงเลยครับ ยัดเข้ามาเหมือนกัน แทงเขาเปลี่ยนกันแทงอยู่นะครับ เอนซ่าเตะมา เอนซ่ามากระแทกเข้ามา เนจินมากระแทกคืนเหมือนกันเนาะต่างคนเนจินมาหนึ่งสองเข้าไปโอ้ถ้าเอนซ่าก็ต้องถอยเลยกำลังจะลุกโดนหมัดอันเอนซ่าเตะไปเตะไป ซ้ายขวาได้หมดนะครับเอนซ่าหมัดหนึ่งสองเข้ามาแทงเขา กรรมการแยกมา โอ้มาให้ดูนะครับ มาดูกันเลยนะครับมาดูยกสุดท้ายเลยนะครับ ที่หมดยกที่5ไปแล้วมาดู ยกที่4แล้วมาดูยกสุดท้ายกันเลยนะครับมันยกสุดท้าย มาดูกันเลย โอ้เอนซ่าเตะมาเตะมาเนจินบันสองข้างหน้าเนจินบันสองเข้าไป แทงเข้าไปแทงเข้าไป แทงอีกครั้งหนึ่ง กรรมการแยกออกมาแยกมา มาวางกลางเวที เอนซ่าเตะไป เนจินหมัดมาเอนซ่าเตะไปครั้งมืดไปเอนซ่าหมัดกระแทกเข้าไปเอนซ่าเตะไปหมัดไป เนจินก็หมัดกระแทกเข้ามากันเอนซ่าแทงเข้าไปแล้วก็แทงเข้าอีกครั้งหนึ่ง เอนซ่าแทงเนจินก็แทงโอ้ต่างคนต่างแทงแลกกันอยู่นะครับเอามาแทงเขาไปอีกครั้งหนึ่ง เอนซ่าก็เขาแทงเขาอีกครั้งหนึ่ง เอนซ่าเตะไป เอนซ่าเตะไปอีกครั้งหนึ่ง ดูเนจินจะแผ่วๆไว้นะ เอนซ่าขยับเข้าไปเอนซ่า ทำท่าจะเตะไม่เตะ เอนซ่ากระโดดเข่าเข้าไปเนจินก็หมัดสองสวนมานะครับเอากอดคอไว้ หาจังหวะแทงเขาแทงเขาโอ้เอนซ่าแทงเขาเต็มเนจินก็แทงเขาเต็มเหมือนกันนะครับ ศอกเข้าไปโอ้ล้มลงไปเลยนะครับ โดนศอกล้มลงไปเลยลุกขึ้นมา เอนซ่าบุกเข้าไปแทงเขาแทงเขาแล้วฟันศอกไปอ้าวยังสู้อยู่นะครับอ้าวเนจินยังสู้อยู่เอนซ่ามาสองไปแทงเขา ฟันศอกไปโอ้ล้มลงไปกรรมการยุติการชกเลยนะครับ ในยกที่5นี่เองครับโอ้เกือบปลายยกแล้วนะครับ เอนซ่า ไม่ไหวนะครับโดนเข่าเข้าไปชุดนี้ถึงกับนั่งทรุดเลยนะครับ เป็นว่าเอนซ่าวันหลอกจาก ประเทศฝรั่งเศสเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่5นี่นะครับอ๋อเข้าไปขอโทษขออภัยกันนะครับ ไล่มาตั้งแต่ยกที่1ยกที่5ก็ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โดดแทงเขาเข้าไป แล้วก็ เอนซ่าเวียงมาแทงเขาแล้วก็ฟันศอกโอ้ศอกซ้ายขวาเข้าไปครับมึนเลยนะครับแล้วก็ศอกขวาซ้ำอีกครั้งหนึ่งล้มลงไปเลยนะครับ ให้กรรมการนับก่อนนะครับ นับครั้งที่1ก่อนนี้ศอกเข้าเต็มๆนะครับแล้วก็ทรุดลงไปเลย นับยังสู้เขาแทงเขาไป เป็นว่าเอนซ่าบันหลอก จากประเทศฝรั่งเศสชนะไปในยกที่5นะครับน็อก ชนะน็อกนะครับก็ได้ เข็มขัดแชมป์ในตำแหน่งที่ว่างนี้ไปนะครับได้ ของแชมป์ใน รุ่น130 ปอนด์ไปครองนะครับ เอนซ่าวันหลอกนะครับ กลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ จากที่ ไฟล่าสุดก็แพ้มานะครับ กลับมา ชกในรายการนี้ได้ครองแชมป์ไปเลยนะครับ